เจอพี่พล เพราะว่าเพื่อนแนะนำอะค่ะเพื่อนแนะนำให้ไปดูวิดีโอพี่พลใน YouTube ก่อนเพราะว่าเพื่อนของเพื่อนอะเคยเรียนกับพี่พล แล้วเขาก็เลยมาบอกว่าเออลองดูนะโค้ชคนนี้เขาสอนดีแล้วเขาก็มีวิดีโอ ดีๆใน YouTube เยอะ หนูก็เลยไปลองดูแล้วก็ไปดูว่าเออพี่พลเขาสอนอะไรบ้างหน้าเทรดเป็นยังไงสอน mindset ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มที่เราเทรดด้วยกันนะคะว่าเออน่าจะลองไปเรียนกับพี่พลดู อันนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ได้รู้จักพี่พลนะคะ เออก็ดูเทคนิคที่พี่พลสอนอะนะคะ เท่าที่สังเกตตอนแรกก็รู้ว่าพี่พลใช้ EMA แล้วก็มีการใช้ price action เป็นส่วนใหญ่ ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมีอะไรอย่างอื่นไหมที่พี่พลใช้แบบก่อนเข้าเทรดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ตอนแรกๆก็ดูดูเรื่อยๆเพราะว่าพี่พลมีวิดีโอเยอะมากใน YouTube ที่สอนดีๆเยอะๆนะคะ ก็ตอนแรกก็ดูทั้งเทคนิคด้วยแล้วก็ดูทั้งที่เป็น mindset ด้วยซึ่งไอ้ mindset นั้นน่ะมันช่วยเราได้เยอะเหมือนกันค่ะ หนูเคยลองเรียนมาหลายที่แล้วอะค่ะ ตอนแรกๆก็เรียนเรียนเองจาก YouTube แล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่านเอง ทีเนี้ยเรียนไปเรียนมาเราก็ไม่รู้ว่าเราเรียนอะไร เพราะว่าเหมือนเราเรียนเยอะแต่เราจับเอามาใช้ไม่ได้อะค่ะ ทีนี้ก็เลยไปเรียนกับอาจารย์คนไทยเป็นอาจารย์คนแรกที่หนูไปสมัครเรียน เขาก็ให้เราเรียนแบบในวิดีโอทำความเข้าใจเอง แต่พอเราไปถามคำถามเขาอะเหมือนเขาชอบขายของอะค่ะเขาก็จะบอกว่าเออ ไปลงอีกคลาสนึงนะแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันคืออะไร คือเขาพยายามให้เราลงหลายๆคลาส เพื่อที่เราจะเข้าใจหนูก็เลยเอ๊ะว่าถ้าเราเรียนกับเขาแล้วเราถามแล้วเขาไม่ให้คำตอบเราอย่างนี้แล้วเราจะเรียนไปได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไม่เรียนต่อจากกับอาจารย์คนนั้นค่ะแล้วก็ มาเจอคนสิงคโปร์ก็เลยไปลองเรียนกับเขาเพราะว่าเขาก็มีช่อง YouTube อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดว่าเออเขาเทรดได้เยอะอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเออเขาจะพาเราเทรดสดด้วยอะไรอย่างนี้หนูก็เลยเออสนใจเพราะอยากเห็นว่าเวลาเขาเทรดสดเนี่ยเขาเทรดกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปได้เรียนจริงๆนี้ไม่คนละเรื่องกับที่เขาโฆษณาเลย ก็เลยรู้สึกเออผิดหวัง ทีนี้ก็เลยมองหา อีกว่าจะเรียนกับใครอะไรเงี้ยแล้วก็ที่บอกตอนเริ่มต้นว่ามีเพื่อนแนะนำอะค่ะก็เลยลองเรียนกับพี่พลค่ะ คือเทรดไม่เสถียรเลยค่ะได้ได้เสียเสีย ส่วนหนูเทรดกองทุนเป็นหลักเลยไม่ได้เทรดเงินตัวเอง แต่ก่อนก็ถอนได้ถอนบ้างไม่ได้ถอนบ้างถอนแล้วก็พอร์ตแตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่เสถียรเลยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ได้แล้วถ้าเราเทรดแบบนี้ยังไงเราก็คงจะไม่ได้เงินแบบต่อเนื่องอะค่ะ แล้วก็วิธีการเทรดของหนูก็คือหนูจะใช้ พวก เส้นรับเส้นต้านพวกsupply demand zone แล้วก็ใช้ EMA ใช้เส้น VBAP ช่วยในการตัดสินใจในการเข้าออกอะค่ะแต่ว่ามันก็เหมือนกับเราพอเราใช้มันเยอะๆอะแล้วเราก็งงเองว่าเอ้ยเราจะดูอันไหนก่อนหลังดีหรือเราจะ ตัดสินใจเข้าตรงนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้คือมันไม่มีความมั่นใจเลยอะค่ะ Win rate หนูได้ประมาณ80 ถึง 90อะค่ะซึ่งหนูคิดว่ามันเป็น win rate ที่ดีสำหรับการเริ่มเริ่มต้นนะคะแต่ว่า ในหลักการเนี่ยทำให้หนูเข้าใจถึงหน้าเทรดที่ดีขึ้น แล้วก็มีการฝึกให้เรารอ เป็น จากแต่ก่อนที่เราพอเห็นกราฟปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเราต้องเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเราจะต้องดูก่อนตามลำดับที่พี่พลสอนว่าต้องดูอันนี้มาหรือยังไอ้นั้นมาหรือยังอันนี้ confirm ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราใจเย็นลงแล้วก็รู้ว่าเรารออะไรอยู่เพื่อที่จะเทรดตรงนั้นนะคะ ค่ะที่อื่นส่วนใหญ่ก็คือจะให้เรานั่งเรียนกับวิดีโอเอง ใช่ไหมคะแต่ของพี่พลน่ะก็คือเราก็เรียนวิดีโอเองเหมือนกันแต่ ข้อที่แตกต่างคือเราจะต้องทำการบ้านซึ่งการทำการบ้านเนี่ยหนูไม่เคยทำมาก่อนเลย การ backtest เนี่ยหนูบอกตัวเองมาตลอดตั้งแต่เริ่มเทรดว่า backtest มันสำคัญเราควรจะต้องทำ แต่เหมือนมันไม่มีอะไรมาบังคับให้เราทำอะค่ะ แต่พอมาถึงเจอพี่พลเนี่ยพี่พลเน้นเลยว่าเราต้องทำการบ้านนะเราจะต้องฝึกเพราะว่า สิ่งที่เราจะเห็นแล้วก็เข้าใจเนี่ยมันจะมาจากการบ้าน ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราทำการบ้านเยอะๆทำให้เราเข้าใจหน้าเทรดมากขึ้นแล้วทำให้เราเพิ่มความมั่นใจเพราะเราเห็น win rate ที่เราทำแล้วมันได้เยอะขึ้นนะคะ ไม่มีความมั่นใจในการเทรดค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ได้เรียนแล้วก็ทำการบ้านเห็น win rate ที่ดีขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็หวังว่าเราจะเทรดได้เสถียรขึ้นนะคะ ก็การเรียนของพี่พลก็คือจะเริ่มจากการดูวิดีโอ Fundamental พวกพื้นฐาน basic ก่อนว่า forex คืออะไรมีองค์ประกอบอะไรในตลาดบ้าง แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับเทคนิคพวกindicator การดูแท่งเทียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นวิดีโอที่เราจะต้องดูเป็นวิดีโอที่พี่พลตรวจการบ้านของรุ่นพี่ๆที่ผ่านมา เราก็จะเห็นตัวอย่างจากการบ้านจะเห็นข้อผิดพลาดหรือข้ออะไรที่เราควรจะต้องจำแล้วเอามาใช้ในการเทรดของเราอะค่ะเพื่อที่จะให้ เหมือนกับว่าถ้าเราฝึกทำการบ้านหรือดูวิดีโอเยอะๆเนี่ยมันจะจำเข้าไปในสมองแล้วมันทำให้เราชินกับการเห็นหน้าเทรดเนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะ แล้วก็พอหลังจากที่เราทำ backtest เยอะๆเนี่ยพี่พลก็จะให้เราไปฝึก forward test กับตลาดจริงซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเริ่มมีอารมณ์มีแบบ จิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูรู้สึกว่ามันดีที่เราได้ฝึกแบบครบสูตรอะค่ะ คิดว่าพอนะคะเพราะว่าหนูคิดว่าถ้าเรามีหน้าเทรดที่เรามี win rate ที่ดีแล้วอะค่ะหนูคิดว่าเราสามารถยึดตรงเนี้ยเอาไปใช้แล้วก็สร้างรายได้ให้เราได้อะค่ะ แล้วอีกแต่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการฝึกใจ เพราะว่าเวลาที่อยู่ในตลาดเนี่ยความโลภ ความหัวร้อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้เราแบบ มีข้อผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้หนูคิดว่าประสบการณ์ทำให้อาจจะทำให้เราดีขึ้นนะคะ หนูคิดว่าได้นะคะแต่ว่าต้องใช้ความขยันและความอดทนมาก เพราะว่าเราจะต้องนั่งดูวิดีโอบอกตรงเลยว่าวิดีโออะมันก็ไม่ได้แบบ exciting ตลอดเวลานึกออกปะคะคือเราต้องใช้โฟกัสมากๆเลย แล้วก็คือว่า เวลาสำคัญมาก ถ้าเราตัดสินใจจะลงเรียนแล้วอะคือเราต้อง sacrifice time ของเราอะค่ะเพื่อที่จะทำการบ้านดูวิดีโอให้ครบเพราะว่าพี่พลบอกเลยว่าดูอย่างน้อยสองรอบ แล้วก็ต้องจดโน้ตด้วย คือถ้าเราทำตามอย่างที่พี่พลแนะนำอะหนูคิดว่าการดูวิดีโอเพียงพอค่ะ อืม แต่ก็แอบเกรงๆนะคะว่าเอ้ย การบ้านเราเราจะโดนดุแค่ไหนอะไรยังไงเออเพื่อนจะเก่งแค่ไหนกดดันเราหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาเข้าคลาสจริงๆแล้วไม่เลยพี่พลใจดีถามอะไรก็ตอบหมดเลยถึงจะไม่ใช่แบบถึงพี่พลจะไม่ได้ตรวจการบ้านของเราอะตรวจการบ้านคนอื่นแต่เรามีคำถามหรืออะไรเงี้ยพี่พลก็ตอบทุกอย่างพี่พลแล้วก็พี่พลมีความรู้เยอะคืออะไรที่เราถามคือเราจะได้คำตอบจากพี่พลนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันดีแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็น้องๆพี่ๆในกลุ่มก็น่ารักทุกคน ก็เหมือนโชคดีอะค่ะได้มาเจอกลุ่มเรียนที่มีเพื่อนๆตั้งใจขยันก็พลอยทำให้เราแบบขยันตามไปด้วยอะค่ะ ทำได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูก็เข้าคล้ายๆเพื่อนอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาการเทรดของเราต่างกันเพราะอย่างเพื่อนที่เมืองไทยเขาก็จะเทรดตลาดลอนดอนเราอยู่ที่นี่อเมริกาเราก็เทรดตลาดนิวยอร์กแต่ว่าถ้ามานั่งดูแกะหน้าเทรดจริงๆเนี่ยเราจะเข้าคล้ายๆกันเราจะรู้ว่าตรงไหนที่เราควรเข้า ค่ะ แล้วก็พี่พลเข้าทุกครั้งที่ไปดูหน้าเทจพี่พลคือแบบว่าเข้าได้คมจริงๆเข้าแล้วก็แบบมันไปเลยตลอดเลยอะค่ะ พัฒนาการขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าหนูรู้ว่าหนูจะต้องระวังอะไรบ้างก่อนที่จะกดเข้าออเดอร์เราต้องรอสิ่งที่พี่พลสอนทั้งหมด ก่อน ทำให้ทำให้เข้าได้คมขึ้น แล้วก็เลยทำให้เราไม่ต้องรอนานที่จะ TP ไปถึง TP อะค่ะ แล้วก็ stop loss เราวางได้ถูกหลัก ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นพัฒนาขึ้นเยอะค่ะ พี่พลใจดีแต่ว่าบางทีพี่พลอาจจะพูดไม่อ้อมค้อม <laughs> คือพี่พลพูดตรงก็คือสอนตรงก็ดีก็คือทำให้เรารู้สึกเออใช่เนาะพี่เขาพูดเตือนสติเราไม่ใช่แบบพูดคำหวานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้รู้สึกว่าเออดีที่มีพี่พลคอยเตือนแล้วก็ยิ่งเรื่องการทำการบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่พลจะพูดตลอดนี่คนอื่นเขาทำกันถึงนู้นถึงนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย คือทำให้เราแบบเออใช่เนาะเตือนสติเราว่าถ้าเราขี้เกียจเนี่ยเราก็จะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกดีอะค่ะที่แบบพี่พลแบบคอยเตือนสติไม่โลกสวยอะค่ะ คืออย่าเอาประสบการณ์ที่เลวร้ายที่ผ่านมามายึดติดอะค่ะเพราะว่าการสอนหรือการเรียนของจากอาจารย์แต่ละคนมันต่างกันนะคะแต่ว่าคือถ้าคิดว่าอยากจะมาลองเรียนกับพี่พลแล้ว หนึ่งคีย์สำคัญเลย คือหนึ่งจะต้องตั้งใจสองก็คือขยัน แล้วก็สามก็คือต้องแบ่งเวลาให้กับการเรียน และการทำการบ้าน แล้วน้องๆจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ อืถ้าคิดว่าถ้าเราอยากจะเรียนหรือเราอยากจะได้อะไร จากสิ่งไหนอะเราควรจะ เข้าหาสิ่งนั้นแบบก็คือเราจะต้องเรียนจาก original อะค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์แล้วก็จากวิชาของอย่างที่พี่พลสอนเนี่ยคือพี่พลใช้เวลาบ่มมันมานานแบบหลายหลายสิบปีจนตกผลึกมาเป็นวิชาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหนูว่าคนอื่นจะเอาไปเรียนแบบหรือจะเอาไปสอนให้มันเหมือนกันเลยอะมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าคุณจะเรียนแล้วอะทำไมคุณจะต้องไปเรียนจาก ของปลอมอะค่ะ คือเรียนจากของแท้เลยไม่ดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ ขยันค่ะแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆเพราะการบ้านเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ